แถลงข่าวความพร้อมครบรอบ สามสิบ ปีมีอะไรพิเศษยังไงบ้างครับพี่รายละเอียด
ครับก็ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของโปลิศ เทโรนะครับเราก็จัดทำเสื้อเวอร์ชันพิเศษนะครับโดยแนวคิดของการออกแบบเนี่ยเราก็ล้อกับปีที่เราได้แชมป์โตโยต้าลีกครับโดยเฟล็กทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับสีทองซึ่งเราทราบมาดีอยู่แล้วว่าสีทองเนี่ยมันเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมปีนี้เฟล็กเราใช้สีทองนะครับแล้วก็เราใช้สีขาวเฟล็กสีทองแล้วก็มีเสื้อสีเหลืองเป็นเสื้อทีมเยือนในฤดูกาลนี้แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็อยากให้แฟนบอลติดตามนะครับเราจะมีคอลเลกชันเสื้อลำลองออกมาอีกหลายคอลเลกชันเลยที่จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมาเราก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ใส่เสื้อของโปลิศ เทโรนะครับนอกจากจะดูบอลในสนามแล้วได้ใส่เที่ยวด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งการเรียกร้องของแฟนบอลของสโมสรด้วยและเราก็อยากทำด้วยครับ
ครับปีนี้เรื่องของงบประมาณเป้าหมายทีมเป็นไงบ้างครับพี่
ก็แน่นอนจากพิษโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณ แบบฟุ่มเฟือยได้นะครับเราก็ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับก็คงไม่มากไปกว่าปีที่แล้วแต่เนื่องด้วยโครงสร้างที่โค้ชอ้นได้ทำมาเนี่ยทำให้การเสริมทีมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเสริมมากจนเกินไปเราเสริมเฉพาะในส่วนที่ขาดแต่ถ้าดูจากรูป
ครับ
ทรงของทีมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราเติม ส่วนหน้าผู้เล่นในแดนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ก็อย่างที่โค้ชอ้นได้สัมภาษณ์เรา ฤดูกาลที่ผ่านมาเราเสมอค่อนข้างเยอะปีนี้เราอยากจะลองสักครั้งหนึ่งว่าเราจะวัดกันเลยว่าไม่เสมอก็แพ้เลยนะครับแต่เราก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดในบ้านของเราที่สนามบุญญจินดาอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเชียร์กันด้วยเพราะว่าที่สนามบุญญจินดาในปีปีนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อให้แฟนบอลได้ดูเกมฟุตบอลที่สนุกแล้วก็มีกิจกรรมนอกสนามแล้วก็มีเรื่องราวอื่นๆอีกที่เป็น กิมมิคสำหรับแฟนบอลที่จะเข้ามาชมมาเชียร์นะครับได้สนุกทั้งในสนามและนอกสนามก็โปรดติดตามกันครับ
โอเคครับพี่แม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาดามอ้อนะคะรองประธานสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซี ค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะเป็นวันที่เราแถลงข่าวเปิดตัวฤดูกาลนะคะปีนี้เรา ก็มีสปอนเซอร์ที่เข้ามาหลากหลายนะคะก็ถือว่าเป็น มิติหรือว่าเป็นอีกหลายๆสปอนเซอร์ที่บางบางเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยสนับสนุนกีฬาฟุตบอลมาก่อนปีนี้เขาเล็งเห็นความสำคัญของกีฬาฟุตบอลนะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลายๆเจ้าที่ทยอยทยอยเดินเข้ามานะคะแล้วก็มาสนับสนุนทีมฟุตบอลโปลิศ เทโร เอฟซี ปีนี้ค่ะ
ครับผมในส่วนของมาดามอ้อเองเรื่องตัวเลขตัวอะไรจะเปิดเผยได้ไหมครับ
คือขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวเลขดีกว่านะคะแต่ก็อ้อคิดว่าเราก็ตั้งเป้านะคะตั้งเป้าหมายไว้ร่วมกับทีม ทีมของผู้บริหารนะคะคิดว่าอ้อก็จะทำให้ตามเป้าหมายแน่นอนแต่ตัวเลขขออุบไว้ก่อนตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับในส่วนของกิจกรรมกับแฟนบอลเองครับคุณอ้อมีอะไรที่จะ ออกมาให้แฟนบอลได้สนุกร่วมสนุกบ้างครับในปีนี้
ปีนี้นะคะครบรอบเทโรครบรอบก่อตั้งมา สามสิบ ปีนะคะ ในส่วนของกิจกรรมกับแฟนบอลเนี่ยอ้อก็ได้เราได้วางแผนร่วมกันนะคะว่าปีนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทำกิจกรรม ส่งเสริมการตลาดกับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมการกุศลนะคะ แล้วก็ เราแล้วเราก็จะมีเขาเรียกว่าสปอนเซอร์สู่แฟนบอลทำอะไรด้วยกันบ้างนะคะ ปีนี้บอกได้เลยว่า line up ที่ทำกับสปอนเซอร์กับแฟนบอลแล้วก็แฟนบอลของเรานะคะที่ ต้องขอขอบคุณนะคะที่แฟนบอลของเราติดตามติดตามเชียร์แล้วก็ต้องขออ้อนวอนว่าปีนี้ยังไงก็ต้องมาให้กำลังใจนะคะ เราจะมีมิติใหม่ในการที่ทำกิจกรรมกับลูกค้าแล้วก็แฟนบอลนะคะ แล้วก็ตัวสโมสรเองค่อนข้างเยอะค่ะ
ในเกมแรกครับถามมาดามอ้อนิดนึงครับเกมแรกที่ต้องออกไปเยือนครับ ในมุมมองมาดามอ้อเองครับไปเยือนลีโอเชียงรายมองว่าไงบ้างครับ
คือสำหรับตัวอ้อเองนะคะก็ได้ได้เข้าไปดูน้องๆในทีมฝึกซ้อมนะคะ ทุกคนทำงานอย่างหนักทุ่มเทนะคะ ก็เหมือนวิ่งถวายหัว ซึ่งซึ่งตอนนี้อ้อมั่นใจในตัวโค้ชมั่นใจในตัวนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมทุกคนอ้อว่าตอนนี้พร้อมเกินร้อยนะคะอ้อก็คาดว่านะคะ แล้ว มั่นใจว่าปีนี้เทโรจะต้องไต่อันดับขึ้นไปที่เป็นตัวเลขตัวเดียวแน่นอน แล้วก็ ที่ ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะอ้อก็จะเดินทางไปให้กำลังใจกับน้องๆด้วยอ้ออ้อมั่นใจว่าเราต้องชนะค่ะ
โอเคขอบคุณครับ